นี่รางวัลสูงสุด100 ล้าน150 ล้าน50 ล้าน ถ้าขูดเจอนี่คือรวยไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองขูดกันเลยดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่เฮ้ยเจ็ด
นี่ครับทุกคนเจอแจ็คพอตครับผมรางวัลสูงสุด250 ล้านนะครับ จะพามาดูหวยขูดที่เวียงจันทน์นะครับ ถ้าซื้อสัก500,000จะได้เงินเท่าไหร่นะหวยขูด ไปในบิ๊กซีก็มีนะเนี่ย มีหวยขูดไหมครับ ขอดูหน่อยมันเป็นยังไงครับ อันนี้หวยขูดราคาใบละ10,000นะครับ จริงๆมันมีหลายราคาใช่ไหมครับ
โดยแมน
เอาสัก10 ใบแล้วนะ เฮ้ยมาเป็นแผงอย่างนี้เลยปะ อันนี้ รางวัลสูงสุด100 ล้าน10 ใบนะ100,000จะไปซื้อแบบอื่นด้วยมันจะมีราคาอื่นนะจะไปซื้อแบบอื่นเพิ่มให้ครบ500,000นะ ให้ครบ1,000 บาทแล้วไปขูดกันไม่ได้เท่าไหร่ มีแบบไหนบ้างครับมีราคาเท่าไหร่บ้าง
10,000 กีบ
มีราคาเดียวเลยเหรอ
เออนั่นแหละ
โอเคครับนี่ก็คือหวยขูดทั้งหมดที่ผมไปตามหาซื้อมานะมันมีหลายราคามากมันจะมีราคา 5,000 10,000 15,000แล้วก็ 20,000นะครับทั้งหมดรวมกันประมาณ500,000นะครับเดี๋ยวเรามาลองขูดกันเลยดีกว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ 5,000 ก่อนแล้วกัน อันนี้ใบ 5,000 กีบมีทั้งหมด30 ใบเดี๋ยวลองดูว่าจะได้อะไรบ้าง เป็น QR code ช่องที่2เป็นอะไร อ๋อเป็นรูปผลไม้ครับใบแรกเหมือนจะเป็นผลไม้นะครับเฮ้ยนี่คืออะไรแสน1 ล้านคืออะไรวะ อะไรวะเนี่ย
ไม่ได้
นี่ครับออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีผลไม้มีเลข7อะไรเหมือนตู้สล็อตอะถ้ารูปอะเรียงกันเหมือนกัน3อันอะถึงจะได้รางวัลนะถ้าเป็นเลข7ก็ได้คูณ2แต่อันนี้ไม่ได้นะครับ อ่ะขูดต่อ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้อึ๊บไม่ได้นะครับโอ้โหไม่มีอะไรเรียงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย แตงโมได้เท่าไหร่ 5,000
เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วเว้ยทุกคนได้ 5,000 กีบครับผม <laughs> เสียไป3ใบเพิ่งจะได้กลับคืนมา 5,000 ใบนี้ก็ซื้อมา 5,000 แหละนี่ได้รางวัลแล้ว1อัน
ขุดง่ายจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ได้
นี่
ฮึบเฮ้ย
เฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่
5,000 <laughs> อันนี้ 5,000 นะทุกคน <laughs> เหมือนเดิม ใบที่2เฮ้ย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 สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ 5,000 อีกแล้วครับใบละ 5,000 ได้รางวัลแค่ 5,000 นะ
เฮ้ยเจ็ด
นี่ครับทุกคนเจอแจ็คพอตครับผม777ได้รางวัลคูณ2จาก 5,000 ก็เป็น 10,000 ได้รางวัลมาทั้งหมด10 11เอ้ยก็เยอะอยู่นะเกือบครึ่งเลยนะ30 ใบได้รางวัล11 ใบต่อไปจะเป็นใบ10,000 กีบครับ ก็จะมีโบนัสให้ขูดข้างๆนะ อันนี้ก็คือถ้าขูดได้เท่าไหร่ก็ได้ไปเลยนะไอ้โบนัสข้างๆเนี่ย ปึ๊บอ้าวลัคกี้แสดงว่าไม่ได้อะไรส่วนอันนี้ถ้า ข้างบนข้างล่างมันตรงกันก็คือได้รางวัลตามนั้นเลย88โอ้โห ถ้าได้ตรงกันนี่คือได้แบบ5 ล้านกีบล้านกีบเลยนะเนี่ยแต่ใบนี้ไม่ได้ครับ เอ้ยโบนัส 20,000 โบนัส 20,000 กีบครับใบหนึ่งได้แล้ว
เฮ้ยได้อันนี้
นี่
20,000
โบนัสอีก 20,000 ครับมันจะได้แค่ตรงนี้นะตรงนี้ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ นี่นะครับใบนี้89กับ 89 ตรงกัน
ได้ 20,000 ลัคกี้
ไม่ได้อะไรเลย ซื้อมา10 ใบได้รางวัลไป4 ใบ ต่อไปครับใบละ 15,000 ก็คือ 15,000 นะครับลองดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับซื้อมา10 ใบ อันนี้ไม่ได้อะไรเลย
ใบไหนที่หนูหายใบนี้มันจะออกใบนี้หมด
เฮ้ย ได้ 15,000 ครับอันนี้17กับ17
เอ้ยได้04ได้30,000
โอเคนั่นเอง
โอ้ยก็ดีกว่าอีดำอ่ะ
ไหน
เอ้าไม่เห็นเหรอ04
อ๋อใบดีได้30,000ครับ ไม่ได้ โคตรไม่คุ้มเลย <laughs> หวยขูด นี่ครับสรุปใบ 15,000นะครับรูปแมว10ใบได้รางวัลแค่3ใบเองไม่คุ้มแน่นอนขาดทุนแน่นอนสุดท้ายครับใบ 20,000 กีบครับผมรางวัลสูงสุด250ล้านครับ ถ้าขูดเจอนี่คือรวยไปเลยนะ
คือบอกไว้ก่อนนะพี่ไม่ได้อวดรวยนะครับแต่พี่รวยจริงๆ
มาดูกัน5ใบจะได้อะไรบ้างนะ
ค่ะ
ได้ไหม
25ซ้ำโอ้ ไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลย
อืม
ใบแรกไม่ได้อะไรเลยใบที่2 14กับ23นะมาดูทีตัวว่าจะได้อะไรไหม รางวัลสูงสุด250ล้านนะ ถ้าขูดเจอนี่คือรวยไปเลยนะ ฮึบฮึบไม่ได้คือเลขต้องตรงกันอะ ฮึบ ฮึบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮึบ14 23ไม่ใช่23 22 27 23 23 23ไม่ใช่15อีก โอ้โหไม่มีอะไรเลย
เราไม่ค่อยมีดวงกับอันนี้หรอก
ทิ้งไปเลย
เราไม่ค่อยมีดวงกับอันนี้หรอกเราไม่ค่อยมีดวงกับอันนี้หรอก
พี่รวยจริงๆ
ถัดมาครับหา02กับ23นะไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่19อีก03อีกโอ้15อีก23 23โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยอีก2ใบสุดท้ายแล้วเนี่ย15กับ27ไม่ใช่19อีก15 27ไม่ใช่09 15เฮ้ยเท่าไหร่ครับดูครับทุกคนครับดูครับราคาเท่าไหร่ 20,000ได้ราคาเท่าที่ซื้อมาเลยไม่ได้กำไรเลย ใบสุดท้ายครับดูซิว่าจะได้หรือไม่หา05กับ03ฮึบ17ฮึบฮึบ14 10โอ้โหไม่ใกล้เคียงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย25นี่หว่า นึกว่า05 15 04 03ไม่ใช่ สุดท้ายละ250ล้านครับผมถ้าขูดเจอนี่คือรวยไปเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ โหแล้วดูตัวเลขที่ใส่มาล้านล้านแสนแสนแต่ไม่ได้ได้ทีแค่ 2-3 หมื่นอะไรเงี้ยโอ้โหไม่มีอะไรเรียงเลย รางวัลสูงสุด250ล้านนะถ้าขูดเจอนี่คือรวยไปเลยนะ
เออรวยจริงเออเออไม่เชื่อดูเออ
นี่คือใบที่ได้รางวัลทั้งหมดจาก 50-60 ใบอะ แล้วมารวมรางวัลกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับทั้งหมดซื้อไป 500,000 ได้คืนมา 195,000ก็สรุปว่าขาดทุนยับยับครับ เสียเวลาขูดด้วยใบที่คุ้มสุดน่าจะเป็นใบอันเนี้ยที่ซื้อจากบิ๊กซีอ่ะเพราะมันมีลุ้น2รอบไงซื้อมา100,000ได้คืนมา70,000ครับใครอยากมาลองก็มาลองได้ครับแต่แนะนำว่ายากเจอกันคลิปหน้า
พี่รวยจริงๆ เออรวยจริงเออเออไม่เชื่อดูเออ